ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Big Wing พิษณุโลกนะครับ เพื่อที่จะมารับเจ้า Africa twin พันร้อย คันนี้นะครับ ซึ่งผมจองมาตั้งแต่ก่อนไปลาวครับ รวมๆแล้วก็ใช้เวลาประมาณเกือบๆสามเดือนเหมือนกันกว่าจะได้รถครับ ตอนนี้เราก็ได้สั่งให้ศูนย์ใส่ crash bar ขาตั้งคู่ แล้วก็ อ่า ปี๊บหลังไว้ให้
ออกมาข้างนอกเหรอพี่
ส่วนอะไหล่พวกนี้ก็ซื้อไปให้ศูนย์ใส่ให้ครับ โดยก่อนที่จะนำรถกลับครับ เราก็ได้ทำการถ่ายภาพก่อนที่จะนำรถออกจากศูนย์ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทาง Honda Big Wing พิษณุโลกนะครับ ขอบคุณน้องโชนะครับ เซลล์ประจำ Honda Big Wing ที่ดูแลเป็นอย่างดี ขอบคุณผู้จัดการ
เอาแนวไหน โชว์
Big Wing ครับ
ลงล่างเลยเหรอหรือตรงนี้
ที่คอยติดตามรถให้คอยดูแลตลอดขั้นตอนในการก่อนที่จะได้รับรถนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ลองเข้ามาดูได้ครับที่ Honda Big Wing พิษณุโลกครับ เซลล์ทุกคนใจดี สามารถปรึกษากับเซลล์ได้ทุกคนครับหลังจากที่เราถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำรถออกจากศูนย์ได้ เป้าหมายต่อไปครับ คือปั๊มน้ำมันครับ เนื่องจากทาง Honda ไม่ได้เติมมาให้เรามากนะครับ แค่พอขี่ไปได้สัก ห้ากิโลอะไรประมาณนี้ครับ เพื่อที่จะให้เราไปปั๊มได้ เป้าหมายแรกของเราก็คือปั๊มครับ ผมได้แวะปั๊มเชล ซึ่งอยู่ใกล้กับ Honda Big Wing พิษณุโลกมากที่สุดครับ แล้วก็เติมน้ำมันไป ห้าร้อย บาท ก่อนที่จะขี่กลับมาที่บ้านครับ
เก้าห้าห้าร้อยครับ
ความรู้สึกแรกที่ได้จับเจ้า Africa twin พันร้อยนะครับ คือ อ่า เป็นรถที่ไม่มีคลัตช์ ไม่มีเกียร์ให้เราเหยียบครับ เป็นอะไรที่ต้องปรับตัวมากๆสำหรับคนที่เคยขี่รถมีคลัตช์มาตลอดอย่างผมนะครับ ก็ปรับตัวอยู่ประมาณวันสองวันเหมือนกัน ตอนนี้เราก็กำลังจะเอารถกลับบ้านครับ แล้วคืนนี้เรามีแผนว่าเราจะทำรถกันทั้งคืน แล้วก็พรุ่งนี้เช้าจะทำต่อ หลังจากนั้นเราจะมีทริป Runin ที่เขาค้อครับ ฟิลในการขับขี่คือแตกต่างจาก เจ้า ห้าร้อย เอ็กซ์ คันเก่าเลยครับ รู้สึกว่าควบคุมรถง่าย เป็นรถที่ จูงหนักนะครับ ประคองรถหนัก แต่ขี่ง่ายเบามากครับ เนี่ยครับคือเช้าวัน อันนี้คือเย็นนะครับ ช่วงเย็นของวันถัดมา เราได้ทำรถกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ไฟใส่ อุปกรณ์ต่างๆของรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่เขาค้อเลยครับ คาดว่าวันนี้เราจะต้อง เดินทางในช่วงค่ำแน่นอน ผมก็แวะเติมน้ำมันก่อน ขึ้นเขาครับ เป็นปั๊มปตท.วังทอง ก่อนขึ้นเขาผมเติมตรงนี้ไปเต็มถังอีก ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ แล้วเราก็เดินทางไปที่เขาค้อกันเลยครับ ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ เรื่องเสียง ลมที่เข้ามาโดนกล้องครับ อาจจะน่ารำคาญนิดนึง เดี๋ยวผมพยายามปรับเสียงให้มันลดลงครับ ช่วงเย็นๆทางขึ้นเขาค้อ จากทางพิโลกไปนะครับ บรรยากาศก็น่าขับขี่ครับ แดดร่มลมตก รู้สึกว่าอากาศไม่ร้อน แต่ก็ไม่ดีครับในการเดินทางในภาษาของพวกเราเรียกว่าค่ำไปหน้าหมายถึง ยิ่งขี่จะยิ่งมืด มันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่า เนื่องจาก พอดี มีสมาชิก ที่มาจากลาวครับ มานัดเจอกันที่เขาค้อ เราก็เป็นเจ้าบ้านก็ต้องไปพบปะ เขาหน่อยนะครับ แล้วก็ถือว่ารันอินรถไปในตัว เราก็ได้ทดสอบ ไฟ Cornering Light ของเจ้า Africa Twin ครับ ว่าเลี้ยวแล้วส่องเป็นไงอะไรยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆลอง รับชมไปเลยครับ สำหรับการขับขี่ของผมครั้ง เนี้ยเป็นครั้งแรกจริงๆที่ได้จับ Africa ก็อาจจะแบบ เอ่อ ไม่คล่อง ทดเกียร์ไม่คล่องอะไรต่างๆ เนื่องจากยังไม่ชินกับรถครับ แต่ว่าทริปหน้าที่เราไป รับรองว่าจะขี่คันนี้ได้ดียิ่งขึ้นครับ ในห้วงที่พวกเราขี่ไปนั้นรู้สึกว่าจะมีฝนตกไปแล้วนะครับ ถนน ค่อนข้างที่จะ เปียกพอสมควร ก็เลยไม่ได้กล้าที่จะขับเร็วอะไรมาก ไม่กล้าที่จะเทโค้ง เนื่องจากเราก็ยังไม่ชินรถ แล้วก็กลัวเรื่องถนนลื่นครับ กลัวประสบอุบัติเหตุ กลัวอันตราย เราก็ ค่อยๆไปดีกว่า เน้นปลอดภัยครับ อ๋อ ปัญหาแรกที่ผมเจอเลย ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกับผมไหมนะครับ ผมในความคิดส่วนตัวผมนะครับ ผมคิดว่าเจ้า Africa Twin เนี่ยมันเปลี่ยนเกียร์เร็วไปหน่อย ผมก็เลยลองเปิด อ่า โหมดหน่วงกีหน่วงเกียร์ดูนะครับ ไอ้ ไอ้รูปตัว G ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ภาษาอังกฤษตัวเต็มเขาเรียกว่าอะไร แต่ แต่รู้ว่าตัว G อะครับ ให้ปลด Active ก็จะทำให้การเข้าเกียร์หน่วงเวลาขึ้น ผมว่าโหมดนี้ก็โอเคครับ ทำให้เกียร์หน่วงเวลาขึ้น เวลาเข้าโค้งอะไรต่างๆ เกียร์จะไม่ถูกเปลี่ยน แต่ชมเรื่องการต่อเกียร์ครับ ว่าต่อเกียร์ได้ smooth มาก นั่นแหละครับ ติดอยู่ปัญหาเดียวคือเวลาเราออกตัวเวลาเราอะไรรู้สึกว่าจะเปลี่ยนเกียร์ไวไปหน่อย แป๊บเดียวถึงเกียร์หกแล้วครับ เนี่ยครับ เราก็เดินทางมาสักพักหนึ่งก็เริ่มที่จะค่ำแล้ว เราก็ลองเปิดสปอตไลท์ เปิดอะไรที่เราติดมาดูว่ามันใช้งานเป็นยังไงอะไรยังไง เนี่ยครับ เป็นการ test รถไปในตัว เดี๋ยวรอมืดอีกหน่อยครับ เพื่อนๆลองสังเกตไฟข้างซ้ายหรือข้างขวาเวลาเราเลี้ยวอะครับ จะเห็นเนี่ยครับ จะเห็นไฟ cornering light ตอนเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อนๆสังเกตซ้ายมือประมาณเฉียงไปประมาณ สี่สิบห้า องศา จะมีไฟ cornering light นะครับ ติดให้กับเราเวลาเลี้ยว อันนี้ผม ผมชอบมากนะครับ บอกเลยว่าชอบมาก ไฟตัวนี้ไม่ใช่ว่าติดเท่ คือติดแล้วมองเห็นจริงๆ เวลาเราเลี้ยวองศาการเลี้ยวมากเท่าไหร่ ไฟยิ่งจะติดเพิ่มมากเท่านั้น ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบครับ แล้วสว่างสว่างจริงๆเลย ถ้าได้เห็นจากของจริงจะรู้ว่ามันสว่าง อันนี้ อันนี้เป็นระบบที่ผมชอบครับสำหรับเส้นทางที่เขาค้อนะครับ ในตอนกลางคืนไฟก็ค่อนข้างที่จะสว่างพอสมควรครับ แต่ก็มีในบางช่วงที่ว่าไม่มีไฟ แต่ไม่ได้เยอะนะครับ ก็ช่วงเวลาหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ อ่า ขี่รถตอนกลางคืนมีสปอตไลท์ก็ไม่น่าเป็นห่วงครับ เพราะว่าถนนค่อนข้างที่จะดีเลย ตอนนี้ยังไม่มีถนนเสียมากเท่าไหร่ แล้วก็ช่วงที่ผมไปนี้รถไม่เยอะแล้วครับ ในช่วงค่ำๆเนาะ เพราะว่าคนอื่นอาจจะไปถึงกันหมดแล้ว ช่วงที่ผมไปนี่คือเป็นวันหยุดยาวพอดีด้วย แต่ว่าคนอื่นน่าจะไปหมดแล้วล่ะ เหลือแต่พวกเราที่กำลังเดินทาง ครับสภาพถนนดีครับ ขี่กลางคืนได้ แต่ว่าขอย้ำว่าเพื่อนๆที่ไม่ได้รีบ ไม่ได้ถูกบีบด้วยเวลาก็เดินทางกลางวันจะสะดวกกว่าครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆที่รับชมอีกครั้งนะครับ เรื่องเสียงที่เข้ามาในกล้อง จะเป็นเสียงลมดัง อาจจะน่ารำคาญหน่อยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ครับ เส้นทางไปเขาค้อในช่วงกลางคืน ก็ค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกันครับ เป็นทางซ้ายมือครับที่เห็นคือร้านกาแฟครับ เป็นร้านกาแฟที่ว่า เอ๊ะ ผมจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าเหมือนเขากลางวันเนี่ยครับ เขาจะจัดเหมือนเป็นออกแนวแบบจีนๆหน่อยครับ สำหรับเพื่อนๆที่มาก็สามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้ รู้สึกว่าจะมีค่าบริการค่ารถขึ้นไป ห้าสิบบาทนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ไปแลกกาแฟได้อะไรประมาณนี้ฮะ สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะเข้าไปชมดูครับ สวยดีตรงนี้ต้องบอกเลยว่าวันนี้ที่มาเขาค้อนะครับ ค่อนข้างที่จะแย่พอสมควรร่างกายนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ทำรถจนถึงประมาณตีหนึ่งครึ่งกว่าจะได้นอนก็ตีสอง แล้วก็ตื่นมาทำกันอีกทีนึงตอนตีห้าครึ่งนะครับ จนถึงเกือบๆห้าโมงเย็นเนาะ กว่าจะวิ่งซื้อนู่นซื้อนี่เล็กๆน้อยๆ บางทีมันขาดเนาะ ก็วิ่งไปซื้อของทำสองคันครับ กว่าจะเสร็จก็ห้าโมงเย็น พอเสร็จปุ๊บก็รีบอาบน้ำแต่งตัวขี่ขึ้นมาเลย ร่างกายก็เลยไม่ ไม่ ไม่ค่อยที่จะเฟรช ไม่ค่อยที่จะพร้อมเท่าไหร่ แต่ว่าก็ต้องมาครับ รับปากแล้วก็ต้องมา ร่างกายยังไหว เราก็ต้องมาครับ หลังจากจบทริปนี้เราก็จะมีเวลาได้พักยาว แล้วเราก็จะไปอีกทีคือบุรีรัมย์ ก็พอดีครับถ่ายน้ำมันเครื่องรอบแรกคือพันโลเรียบร้อย ก็เดินทางไปบุรีรัมย์เลย ช่วงนี้เราก็เดินทางมาใกล้ถึงที่พักแล้วครับ ก็ไปถึงปุ๊บผมก็ กินนู่นกินนี่เล็กน้อยๆผมก็เข้านอนเลยครับ ส่วน สาวๆเขาก็ มีปาร์ตี้ดื่มกันเล็กน้อย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเข้ามานอนกันตอนไหน เพราะว่าพวกเราทำรถกันแย่ครับ ได้นอนแค่ สองสาม ชั่วโมง พอกินอิ่มเราก็แยกย้ายกันนอนเลยครับ และข้างหน้านี่ก็คือจุดชมวิวของเขาค้อครับ ที่เป็นสะพาน ไม่แน่ใจว่าเขามีงานหรือว่าเขามีของมาขายอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้ว เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะดูนะครับ แต่คืนนี้ผมคงไม่แวะครับ ผมคง ดิ่งไปที่พักเลย เนื่องจากสภาพร่างกายค่อนข้างที่จะแย่ ก็พยายามที่จะขับรถไป ให้ถึงโดยปลอดภัยครับ แต่ต้องบอกว่าสติสัมปชัญญะยังครบนะครับ ร่างกายค่อนข้างที่จะแย่ แต่ว่ามีสติครบ สามารถที่จะ ขับมอเตอร์ไซค์ได้อยู่นะครับ ไม่ถึงกับแย่จนขับไม่ไหว จนถึงกับหลับกลางอากาศ ไม่ขนาดนั้นนะครับ เวลาเราขับมอเตอร์ไซค์เราก็ยัง ยังต้องรู้ตัวว่าลิมิตเราแค่ไหนครับ นี่ก็เช้าวันต่อมาครับ หลังจากที่เรา พักผ่อนอะไรเรียบร้อย ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้เก็บบรรยากาศยามค่ำคืนไม่ได้เลย คือไม่มีกระจิตกระใจที่จะ ทำอะไรแล้ว อยากจะตั้งใจขี่รถไปให้ถึงปลายทางแล้วก็นอน เช้าวันต่อมาก็ ก็ไปขี่รถไปต่อแค่นั้นครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ ต้องกดถ่ายวิดีโอต้องอะไรด้วย ผมก็ยังไม่คล่องรถเนาะ ก็ยังไม่ได้เก็บบรรยากาศอะไรมากมายครับ เดี๋ยวเอาไว้ทริปหน้าครับ รับรองว่าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ เพราะว่ายังใหม่กับรถเนาะ รถก็ ต้องกดชิปเกียร์ดาวเกียร์อะไรตลอดเนาะ ช่วงโค้ง ยัง ยังไม่ชินกับรถครับ ก็เลยยังทำอะไรไม่ได้มาก ยังไม่ได้มี ไม่ได้เอา สมาธิไปอยู่กับ กล้องมาก ไม่ได้ปิดเปิดกล้องบ่อย ไม่ได้ คือสมาธินะตอนนี้อยู่กับการขับรถซะส่วนใหญ่ ตอนนี้เราก็ไปทุ่งกังหันลมนะครับ พา เพื่อนๆพี่ๆจากสปป.ลาวไป เที่ยวที่กังหันลมครับ ส่วนทางขึ้นไปกังหันลมเส้นทางนี้นะครับ จะมี ตากล้องช่างภาพนะครับ ตามเพจต่างๆ มาคอยถ่ายพวกเราอยู่นะครับ สำหรับใครที่อยากได้ภาพสวยๆ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ก็ลองติดต่อ มาทางเพจดูนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่อยู่ประมาณช่วงโค้งอะครับ โค้งใหญ่ๆ วิวสวยๆ เขาก็จะเขียนป้ายเพจเป็นไวนิลไว้ว่าเขาชื่อเพจอะไรอะไรเงี้ยครับ เพื่อนๆก็ลองติดต่อมาขอซื้อรูปดูครับ ผมก็ได้ มาเป็นที่ระลึกอยู่บางส่วนเหมือนกันครับ เดี๋ยวเอาขึ้นให้ชมครับ ตรงนี้นะครับ บน ทุ่งกังหันลมก็จะมี ลานจอดรถมอเตอร์ไซค์ให้เราครับ มีอัตราค่าบริการคันละสิบบาท เพื่อนๆก็เอามาจอดได้นะครับ สำหรับตอนนี้เสร็จภารกิจแล้วครับ ก็จะ ไปที่โรงเตี๊ยมกันต่อ ในส่วนการเดินทางวันนี้เนี่ย ทางไปโรงเตี๊ยมอะครับ มันจะผ่าน วัดผาซ่อนแก้วเนาะ วัดผาซ่อนแก้วรถค่อนข้างที่จะติดยันปากทางเลยครับ วันนี้ผมไป ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยที่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอมา เนื่องจาก มัวไปโฟกัสอยู่กับการขับรถอะครับ เพราะรถมันใหม่เนาะ เราก็ทำอะไรผิดถูกๆ ก็ต้องพยายามโฟกัสกับรถหน่อย ก็เลยลืม ลืมกดอัดถ่ายวิดีโออะไรต่างๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับทริปคลิปหน้าทริปหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะดีกว่านี้เพราะว่าคล่องรถขึ้นละ ทริปนี้ไปเจอรถใหม่ การจราจรติดขัดรถเยอะก็ รวมๆกันก็ ทำอะไรไม่ถูกครับดีนะครับ วางตอนแรกวางแผนจะไปทับเบิก ดีที่ไม่ได้ไปทับเบิกครับ อันนี้ก็คือภาพถ่ายนะครับ บางส่วนที่ ผมได้ซื้อมาจากเพจ ที่ถ่าย อยู่บริเวณทางขึ้นไปทุ่งกังหันลมครับ ส่วนตัวก็พอใจครับว่าภาพ ก็สวยครับ ถ่ายออกมาได้ประมาณนี้ก็โอเคครับ ช่างภาพค่อนข้างฝีมือดีเลย ก็ เพื่อนๆที่สนใจก็ลองติดต่อถามซื้อดูครับ ภาพนี้ถ่ายได้ที่โรงเตี๊ยมนะครับ โรงเตี๊ยมก็จะมีพื้นที่จอดรถให้เราถ่ายแบบนี้นะครับ หลังจากเรากลับมาเขาค้อนะครับ อันนี้คือวันถัดไปแล้วนะครับ ขากลับผมไม่ได้ถ่ายอะไรเลย วันถัดไปครับ เช้าวันถัดมาเนาะ เพื่อนพี่ที่มาจากสปป.ลาวก็มานอนที่พิษณุโลกครับ ตอนเช้าเราก็พามาที่ศาลสมเด็จพระนเรศวรเนาะ มาถึงพิษณุโลกแล้ว ก็พาพี่ๆเพื่อนๆหลานๆครับมาที่ศาลสมเด็จพระนเรศวรมากราบท่านสักนิดนึงครับ ก่อนที่จะกลับไปยังสปป.ลาวสำหรับศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ตั้งอยู่ในเขตพระราชวังจันทร์นะครับ อยู่ใกล้กับ เอ่อ ค่ายนเรศวร แล้วก็จะอยู่เยื้องๆกับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือวัดใหญ่ของเรานะครับ ก็มีพระพุทธชินราชนะครับ ประดิษฐานอยู่ภายในโบสถ์สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมานะครับ จังหวัดพิษณุโลกแวะมาสักการะได้นะครับ อยู่ไม่ห่างกันเท่าไหร่นักนะครับ ก็มาในโซนเดียวกันก็ได้ทั้งสองที่ครับ แล้วก็ผมก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ ลองรับชมดูสำหรับศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ได้มาที่วัดใหญ่กันต่อก่อนที่จะไปทานอาหารเช้านะครับ ก็พาแวะวัดใหญ่สักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อให้สักการะบูชาเนาะ ไหนๆก็มาพิษณุโลกแล้ว ก็พาแวะสักเล็กน้อยครับหลังจากที่พวกเราจอดรถแล้วก็สักการะบูชาที่วัดเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกเราก็ได้พากันไปทานอาหารเช้าสักครู่หนึ่งแล้วก็แยกย้ายกันที่ร้านอาหารเลยครับ เราขี่ไปส่งแยก เราขี่ไปส่ง อ่ พี่ๆที่มาจากลาวนะครับ เราขี่ไปส่งที่ อืม แยก ซี พี ครับ แล้วเราก็แยกทางกันตรงนั้นนะครับ เขาก็พี่ๆเขาก็พี่ๆเพื่อนๆเขาก็เดินทางไปหนองคายนะครับ ใช้เส้นนั้นไป ส่วนพวกเราก็วนขึ้นไปที่จังหวัดสุโขทัยกันต่อครับ ก็หลังจากที่เราส่งสมาชิกที่มาจากสปป.ลาวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มุ่งหน้าสู่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับ เพื่อไปวัดพิพัฒน์มงคลนะครับ เห็นว่าวัดนี้ค่อนข้างที่จะมีความสวยงามนะครับ ก็เลยอยากที่จะไป ไปชมดูว่าวัดนี้สวยงามขนาดไหนครับ เราก็มุ่งหน้าไปยังสุโขทัยกันเลยครับอากาศในวันที่พวกเราเดินทางไปเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยครับ อากาศครึ้มไม่มีแดดจัดเท่าไหร่ แต่ก็คาดว่าน่าจะเจอฝนครับ สำหรับวันนี้ก็เริ่มที่จะคุ้นมือกับรถขึ้นแล้วครับ แต่ว่า กล้องก็ยังไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมากอยู่ดี เนี่ยครับ เราก็มาเจอฝนครับ ขี่มาไม่เท่าไหร่เราก็มาเจอฝน ทริปวันนี้ครับฝนตกเหมือนจะแทบตลอดทางอะครับ เปียกๆ แห้งๆ เปียกๆ แห้งๆ กันตลอดทางครับ แต่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ต้องทำใจเรื่องฝนเรื่องแดด สำหรับคนที่ใจรักครับ ไม่น่ามีปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับ อย่างพวกเรา แต่ก็อาจจะมีแอบบ่นๆบ้าง เพราะว่าไม่อยากจะเจอเท่าไหร่ครับ เรื่องฝน เพราะว่าเนาะถนนลื่น รถก็เปื้อนอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่อยากเจอเท่าไหร่ แต่ในเมื่อเส้นทางมันจะต้องเจอเราก็พร้อมรับสถานการณ์แบบนี้ครับสำหรับช่วงนี้นะครับ เราใกล้ถึงวัดพิพัฒน์มงคลแล้ว ก็คงจะจบการรันอินรถไว้ที่ เอ่อ ที่นี่แหละครับ คงไม่ได้ถ่ายคลิปตอนกลับ เพราะว่าแบตใกล้หมดแล้ว ผมไม่ได้เตรียมแบตอะไรมาเยอะ เพราะว่ากะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะ แล้วก็ไม่มีกระจิตกระใจจะถ่ายด้วยครับ ตั้งแต่ทำรถวันแรกเลย ร่างกายก็แย่มาโดยตลอด ไม่พร้อมเท่าไหร่ เนี่ยครับ วัดพิพัฒน์มงคลก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยครับ มีโอกาสครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะไปใหม่แล้วผมจะมาถ่ายรีวิวฉบับเต็มให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ สำหรับคลิปถัดไปนะครับ พวกเราจะต้องไปบุรีรัมย์แน่นอน แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศงาน MotoGP นะครับ เส้นทางไปเป็นยังไงอะไรยังไงให้เพื่อนๆได้รับชมครับ สำหรับคลิปนี้ครับ พวกผมก็ได้มาจอดรถ แล้วก็มานอนพักผ่อนในวัดสักครู่หนึ่งแล้วก็ขี่กลับครับ ไม่มีอะไร ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามกดไลค์ต่างๆนะครับ ผิดพลาดเรื่องใดนะครับ ขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็จะผมจะพยายามปรับปรุงแก้ไขนะครับ ส่วนคลิปหน้าอาจจะก่อนไปบุรีรัมย์อาจจะมารีวิวรถให้ดูหน่อยนะครับ ว่าทำอะไรไปบ้างหมดอะไรไปเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ อาจจะมารีวิวให้ดูก่อนที่จะไปคลิปบุรีรัมย์เนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คาดว่าจะไม่นาน ไม่นาน ไม่นานขนาดที่ไม่ได้ลงคลิปมาครับ อาจจะไม่ถึงเดือนสองเดือนขนาดนั้น เราก็ผมก็จะพยายามหาคลิปอะไรมาลงเนาะ เดี๋ยวจะรีวิวรถลง หรืออะไรต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมแก้เหงาไปเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเป็นครั้งที่สองครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ